ทุกทีเขาหันออกนี่เนาะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเบิงบ้านไอ้
โอ้ส้มตำ
มาดูบ้านพี่มินนะคะมาดูบ้านเจ้าหน้าที่เด้อค่ะเพิ่นมาเช่าบ้านเนาะค่ะเนาะกะมาเช่าบ้านก็เป็นบ้านของไอ้ ไอ้ทางร้านน่ะล่ะค่ะกะให้ในราคาพิเศษเนาะค่ะเนาะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ
มีส้มตำกระลูกส้มตำน่ากินจัง
เพราะว่าเพิ่นจะเปิดร้านเด้อค่ะจะเปิดร้านขายส้มตำอันนี้ค่ะ
นี่บางที่ไหน
จะเปิดร้านขายส้มตำยำแล้วก็เมนูต่างๆเมนูตำๆอะค่ะเมนูตำๆปิ้งย่างปิ้งไก่ยังมีเบิดเด้อค่ะก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้กำลัง จะจัดร้านก่อนนะคะก็เตรียมอุปกรณ์นี้ได้โต๊ะแล้วอันนี้ได้โต๊ะแล้วนะคะก็จะพากันไปเบิ่งด้านในนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ กว้างไหม กว้างอยู่นะเนาะอืมแล้วก็ เปิดประตูนี่เปิดประตูตรงนี้ขึ้นนะคะเป็นสองช่องแล้วก็จะแสงมันจะเข้ามานะคะเนาะแล้วก็จะตั้งโต๊ะขายส้มตำอะไรแถวนี้นะคะ จะประมาณนี้แหละค่ะนะคะ โอเคกว้างขวางดีมากเลยนะคะ กว้างขวางมากเลยจ้า กว้างขวางมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ โอเคแล้วเข้าไปดูข้างในก่อนให้ทำความสะอาดมันกับเป็นตะยูเนาะแต่ว่ามันไม่มีทางระบายน้ำลงไปใช่ไหม
นี่
มีไหม
นี่ เขาก็ค่อยเก็บค่อยเอาเนาะ
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวค่ะจะประมาณนี้นะคะ
แล้วก็ค่อยขยับขยายเอาลูก
นี่ค่ะเป็นครัวนะคะ ทางเทิงเป็นยังเป็นที่อยู่บ่ อ๋อนอนข้างบนนะคะประมาณนี้จ้า อันนี้ตอนเรียนก็เคยมาพักอยู่นะคะ ตอนเรียนเคยมาพักอยู่นี่แหละข้างบน นอนข้างบน เดี๋ยวพาไปดูข้างในครัวอีกนะคะ อันนี้กำลังจะย่างหมูนะคะ พี่มินกำลังจะย่างหมู มันก็กว้างอยู่เนาะครัวก็ได้ สำหรับทำ กับข้าวนู่นนี่นั่นเนาะค่ะก็จะประมาณนี้ อืม กว้างพอสมควรนะคะ อีเหมียว อ๋อนี่เด้อค่ะรายการเมนูอาหารนะคะโอ้เยอะแยะเลยนะคะเป็นเมนูตำยำแซ่บนะคะ กะฝากอุดหนุนในเด้อค่ะ กะเป็นลูกน้องเจติ๊กละค่ะเป็นมือขวานะคะพี่มีนมือขวานะคะมือขวาเจติ๊กเด้อค่ะนี่แหละฝากอุดหนุนในเด้อค่ะ เดี๋ยววันละวันเปิดร้านจะมารีวิวให้ดูนะคะวันนี้ก็ดูรายการไปก่อนก็จะประมาณนี้นะคะ ส้มตำแอบแซบบ้าพี่น้องก็เป็นตาแซบแต่ น้ำลายแตก อันนี้ส้มตำแอบแซบเหมือนกันนะคะเป็นเมนู ปาดหลายคักแม่น้ำ เลิศ เลิศที่สุดเลยค่ะไอ้อุ่นถือสิคะ อุ่นถือสิคะ อืมประมาณนี้ไอ้อุ่นถือค่ะ เจเจนะคะ เจเจก็มานะคะอ่ะเจเจถือก่อนค่ะ เดี๋ยวรีวิวนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ เมนู โอเค อ่ะถือค่ะ อันนี้ทำอะไรเดี๋ยวพาไปดูพี่มินนะคะ อ๋อ พี่มินดังไฟค่ะ โอ้ยอยากเป็นคนดังเลยพี่น้อง มาดังไฟบ้างกันนะดังไฟสิได้เป็นคนดังได้นี่ อ๋อ อันนี้ดังไฟนะคะ ดังไฟ ดังไฟทำอะไรนี่
ปิ้งย่างหมู
อ๋อ
กินกับขนม
ปิ้งหมูเหรอ
ยำต่างๆน่ากิน
โอเค มื้อนี้กาพามาเบิงไอ้ร้านพี่มินนะคะ เพิ่นจะเปิดไอ้ร้านส้มตำนี่แหละร้านกับข้าวนี่แหละขายทุกอย่างนี่แหละค่ะ ก็มาแวะมามาแวะเวียนเนาะค่ะเนาะเพิ่งแต่เพิ่นมาเซากันยังบ่เคยมาเยี่ยมมาเยียนลูกน้องข่อยจักเทื่อเลยมื้อนี้ล่ะเขามาเบิงมื้อนี้ล่ะก็โอเคอยู่เอาทำความสะอาดอีกนิดนึงเนาะพี่มินเนาะทำความสะอาดอีกนิดนึงแล้วก็นู่นนี่นั่นก็โอเคเข้าที่เข้าทาง เข้าที่เข้าทางแล้วก็เริ่มขายได้เลย โอเคค่ะ